บ๊ายบายครับ คุณเอ้ลอตเต้ป่ะฟ็อกเซียพาร่าน่าจะคุณลอตเต้ฟอลอตเต้แล้วมีตัววีข้างหลัง บ๊ายบายครับไปกินข้าวให้อร่อยนะครับ ที่จริงผมจะบอกว่าผมมาสอบไม่จบ แต่มาเล่นก่อน ว่ามีสายปืน1คน สายทุบ1สายปืน2ทุบ1ไม่มีหมัด หรือเปล่าไม่รู้อาจจะเป็น ที่สายหมัดก็ได้ สายทุกขอได้หมัดตานี้หมัดตานี้
準備はできてるみたいね。
โอเคได้อยู่
頑張って。私の出番ね。
ซินเวียใส่ถุงน่องไป ใช้อะไรดี ใช้นั่นดีกว่า ไม่ใช้เทคนิคประสิทธิภาพใช้นั่นดีกว่า เฮ้ย ออกมาสักทีสิ โอเคออกมาแล้ว นะครับก็พัดอยู่ไหนวะเฮ้ยพัด ใจเย็น เดี๋ยว มีคนอยู่นี่หว่า นิสัย จะตายเพราะนิสัยตัวเองนี่แหละดูจากสภาพนะ ไม่ใช่ตายเพราะ Silvia อ่อนนะไม่ใช่ Silvia โดน nerf หรืออะไรนะตายเพราะนิสัยตัวเองนี่แหละ โอเคได้แล้ว โอ้โหนัทพลแรงมาก <laughs> ยาย ซีนี่คือแรงสำหรับ Silvia ตอนนี้มากเลย เห็น Silvia เป็นอะไรกัน พีเอาเถอะ เห็น Silvia เป็น Silvia ครับเด็กดื้อ เด็กดื้อ ดื้อมากๆ Silvia สำหรับ Silvia เฮ้ย โอ้จริงถ้ากดวิน่าจะตายปัญหาคือกดไม่ได้ไม่ทัน เราพยายามตามหาเซเล็กกันนะครับแต่ว่า มันก็เป็นแบบนี้แหละ
ごめん。
เป็นคนดู ลงไหม
今回だけ見逃してくれない？
โอ้จะเซเล็ก เงียบเงียบเงียบ ป่าไม่มีเสียงเราไปป่าได้โอเค โอ้โดนเรส ยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้สิยืนไหวยืนไหวยืนไหวใช่ไหม เดินต่อ
ごめん。
อุ๊ยได้หนึ่งคน
ファーストキル。
น่าจะเก็บตุ๊กตามาลืม กดผิดไม่ใช่ลืมกดผิด กด เร็วไปหน่อย เพราะเลยพลาดไป กระดองเต่า ก็ได้นะ เก็บหัวเราขอเป็นเทียร่าแห่งแสงแล้วกันทั้งนั้นนะ คืออัพพามา ไม่อยู่แล้ว เป๊ะมากเลย อย่านะ 59แป๊บนึง โอเคมีรองเท้าพอดี สกูก็มีเสียงนะครับ ต้องหาน้ำแล้ว ไม่ต้องเทล่าแข็งแล้ว หาน้ำหน่อยเถอะ ขอน้ำมาหน่อยเถอะตอนนี้ โอเคมีน้ำให้ปุ๊บสกูมีเสียง วิ่งชน ติดขี้บ่อยอยู่ดีนะ ติดเขาขี้บ่อยดีแต่เบาเบา
今回だけ見逃し。
เบาจะไม่คิดว่าเป็นขี้เลย
ごめん。
เขาจะมา ตั้งกล้องด้วย เคาน์เตอร์ด้วย นี่แหละ วิ่งหมดเลยที่แล้วก็ ลิสไซ
ごめん。まだ死にたくはないんだ。
เรามีเสียงไปไปไปบุกสลัม
今回だけ見逃してくれない？
โอเคคนนี้แหละคนฆ่า ขอยืนยันศพก่อนว่าเหลืออะไรให้เก็บหน่อยมีเหลืออะไรให้เก็บไหม จริงๆมีนะผมจะได้ว่าศพนี้นั้นมีอะไรให้ผมเก็บอยู่นะ ไม่ใช่จักรวาลด้วย เอาไปนะทุกคน เคาน์เตอร์ว่าแล้ว นี่ไงบอกแล้วว่ามี ฟอเรสมีเสียงปะบุกฟอเรสบุกฟอเรสต่อ โอ๊ย โดนผนึกสกิล อดบิดเลย อดแงนแงน แงนแงน นี่ไง
ダブル
เรียบร้อย ตอนนี้เสียง Silvia เหมือนของผมเหมือนจะพร้อมแล้วหรือเปล่าในการ โยนเกมต่อ
2回目の禁止区域よ。
เวล9แล้วโอเค ที่ดีโอเค
現在の生存率は50%よ。もう半分だね。
แง้น
誰かが死んだわ。
เดียว เขาเกาะหนาจัง
まだ死にたくはないんだ。
อึ๊บ อ้าวตายตรงนี้ด้วยแฮะ เออน่าจะกดเก็บผงในชีวิตมาลืม Silvia โดหาสัตว์ต่ำมาก กดไม่โดนสักทีเลยเฮ้ยเจอหมีแล้ว สงสัยทำบาปไม่ขึ้น Silvia บอก โอเคทำบาปขึ้นแล้ว นะ ทำไมหลักฐานว่าเราฆ่าหมี เอาศพในนี้ศพในนี้มีศพดีๆอยู่จำได้ สองศพอะในเนี้ย ศพหนึ่งตายไปแล้วหายไปแล้ว เดี๋ยวจู่ๆเกมเงียบ เงียบทั้งเกมเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ อันนี้น่าจะสภาพน่าจะมาหาหมีแล้วเพราะงั้นเราไปดักที่ป่าต่อ ไม่ใช่ฮะ งั้นดีกว่าว่าป่าอะไรอีกขนนก ผ้าวงเล็บเหล็ก นี่ดักพยายามดักทุกที่ที่ดักได้นะเนี่ย ดีคือแค่เดินวนมา อุ้ยมีอะไรด้วย
緊張してきた。
はっ。ごめん、まだ死にたくはない。はっ。
ลิฟ เอาทัน
3回目の禁止区域よ。
โอ้วันนี้เน็ตดีเลยทันครับ ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้เน็ตดีขึ้นมา โอ้ Silvia มีดวงแฮะ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเลยแล้วผมกดผิดที่ด้วย ถ้า Silvia มีดวงนะครับ ดูบอดี้อาหารเราจะหมดแล้ว
ごめん、まだはっ。
ไม่อยากฆ่าเท่าไหร่พูดไปงั้นแหละแล้วเราก็ตีไล่ตีอยู่ดี
緊張してきた。
เสียรอบนี้มากับดวงจริงๆดวงแบบสุดยอดมากยอมรับเลยว่าดวงเมื่อกี้คือเน็ตดีอ่ะจู่ๆเน็ตดีขึ้นมาเลยหนีทัน
はっ。緊張してきた。
ของวันนี้ต้องขอบคุณเน็ตทูนะครับที่ช่วยให้เน็ตดีขึ้นมาแล้วหนีทันเมื่อกี้ เกือบแล้ว
緊張してきた。
วิ่งหนีใช่ไหม กินน้ำหมดไปปุ๊บไอ้นี่โผล่ขึ้นมานี่ เสียวมาก
ごめん、まだ死にたくはないんだ。
มาหาของบางอย่างตรงนี้นะ มันชื่อว่าน้ำส้ม โอเคทำน้ำส้มได้ละ 9,999 ดอก โอเคขอบคุณ ไม่เสียแรงที่พยายามจำเวลาเกิดแต่จำไม่ได้ นะจริงๆเมื่อกี้จำไม่ได้ด้วยลืมแล้วมันมาหาพอดี อึ๊บ จะไม่ประมาทอีก
4回目の禁止区域よ。
ซิเวนี่แง้นๆจริงๆ สุดยอดเลยความแง้นๆรอดได้ไงวะคือถ้าเกิดคนอื่นนี่ ลองแล้วอะ น้องชิปออกมาแล้วล่วงหน้าแล้วเมื่อกี้ ปึ๊บตีเข้าไป
ごめん。
ไม่กรีนฆ่านายแล้วรู้สึกมีเสีย แล้วน้องไปที่ตะปูหน่อยแล้วกัน มีของมาให้ทุกคนเอาไป ไม่เล่น Silvia นานรู้สึกเล่นไม่เป็นเท่าไหร่ ตะปูเสียแล้วไป ไม่รู้แวะมาเฉยๆ ก็ขาดหมวกงั้นเราน่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดานะ แล้วกลับไปตรงนี้อีกทีปุ๊บ ไม่อยู่ก็อาจจะได้หมวกแล้วแล้วหาโซ่หรือเปล่า ปึ๊บ แต่จริงเราก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะ สู้เขาได้แค่นั้นแหละ ได้แค่ตอนนี้แหละเดี๋ยวก็สู้ไม่ได้แล้ว มันจะไปคาเฟ่ดีกว่า เราจะหมดแล้วด้วยฮะ เนี่ยทำไมเขาเริ่มแซงเราแล้ว
5回目の禁止区域よ。
ใคร <laughs> ฮิรามิหายไปไหนหมดวะ หมดเกมเลยเหรอฮิรามิเนี่ย สิเวนงั้น
ごめん。まだ死にたくはないんだ。
มีใครนะตรงนี้ที่เทมพาร์ตรงนี้มีเหมือนจะมี คุกกี้ด้วย มาพอดีเลย อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเนี่ยคือบังเอิญมา จะมาหานกเฉยๆ หวัดดีหวัดดี ตายจ้า ตอนนี้ก็หาค้างคาวแทนแล้วกันนะครับตอนนี้
緊張してきた。
แต่เหมือนว่าค้างคาวมันก็ไม่เกิด คือนกทะเลหรือนกป่านกทะเลนกป่าไม่เกิดหาผมสักตัวเลย เสียใจนะเนี่ย <laughs> นกทะเลนกป่าไม่เกิดสักตัว ไหนหมีเกิดไหม หมีเกิดตรงนั้นแน่ สวัสดี skill เสร็จอีกแล้ว อ้าวไม่เจอใครเลย โอเคไม่เจอใครว่าด้วย ทำเหมือนนกจะหาง่ายอ้าวแล้วเขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมตัวสตอมบินฆ่าตายเนี่ย จริงด้วย เอาวันนี้มาแล้วกันที่เกียจต้องมาดับใหม่ โอเคเจอค้างคาวแล้วไปแง้นๆต่อมา Silvia มาแง้นๆหาศพต่อ โอเค โอเคครับเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน ใช้เลยเก็บไว้เลย ไม่เดี๋ยวละเก็บไว้เลยดีกว่า จี้ทีเดียวเถอะเดี๋ยว
6回目の禁止区域よ。
ขอบคุณ Silvia ที่เมื่อกี้เหมือนจะโชว์ปาฏิหาริย์ให้เราเห็นว่าแบบ ตานี้ไม่ใช่เมื่อกี้หรอกตานี้ดีกว่า มันผ่านมานานแล้ว เกือบ10 นาทีแล้วแง้นๆนี่ แง้นๆโดนปาดแน่เลยแย่ละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาไล่เขาไล่ที่เขาเรามาไล่ที่เขาอย่างเดียวแง้นๆ เดี๋ยวเรากลับไปตามศพละ กดผิด จะกดเก็บมิทิวมาทำ คอร์สศึกราชวงศ์ ไม่ชื่ออะไรวะลืมชื่อไปแล้วช่างมันเถอะ เสียดายเสียดาย จริงผมไม่รู้ว่าคุณบลูเบอร์ดี้มีอาหารเท่าไหร่นะ คุณบลูเบอร์ดี้เราอยู่ทีมแปรเหมือนกันอีกแล้ว กดผิดศพเอาเดี๋ยวล่าหนังหนาวะ แต่ว่าก้อนเหล็กก็ยังหาไม่เจอไม่เป็นไรหรอก โอเคเจอก้อนเหล็กแล้วตอนนี้ห้ามกดผิดแล้ว มาดูคาซิ
ごめん。はっ。
เขาคือใครผมไม่รู้นะผมเรียกคุณไปก่อน นึกว่าจะเจอคน หาไม้กอล์ฟก็ได้วะ คือถ้าเจอไม้กอล์ฟนี่ก็ทิ้งหมดนี่เลยนะ
7回目の禁止区域よ。
รู้ไปที่ไหนดี อย่ามาปาดเลือดผมนะ18แล้วเราเดินหาศพจน18นะครับแล้วก็พลาดศพไปหลายรอบด้วยโอ้โหคุณคาตาวินผม ไม่ตายเลย ตายเถอะ ตาย
緊張してきた。
ตายเพื่อผม สายดาบ สัก10วิสุดท้ายผมต้องแง้นๆใช้ skill นี้แล้วแง้นเปิดการแง้นๆได้ สัก15วิแล้วกันสัก15วิน่าจะ 30วิดี ไม่รู้ ต้องรีบเตรียมการแง้นๆแต่ต้นตั้งแต่เนิ่นๆเลยก็ได้จริงๆ
ごめん、まだ死にたくはないんだ。
กดไปเถอะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจาก damage ที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว แต่ skill ซิมก็เสร็จแล้วอยู่แล้วด้วย
ごめん、まだ死にたくはないんだ。
เกิดใช้ skill นี้ไปแล้วฮะแย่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  สวัสดีจ้ะ
残りは3人。すごいね。誰かが死んだわ。
นี่คือความลับของการแง้น
緊張してきた。
เดี๋ยว ทำอะไรอย่างนี้ ทำอะไรอย่างนี้ครับผมไม่ผิด
はっ。
クワドラキル。
残ってるわよ。
เฮ้ยเกือบ
頑張ろう。誰かが死んだ。
หยิบของมั่วมากอะ
ごめん。
บอกเลยเมื่อกี้หยิบของมั่ว เขาตายที่ไหนวะ ไม่รู้ด้วย มางั้นครับสุดท้าย The last งั้น of Silvia งานสุดท้ายจริงๆนี่เราดิ ตายแล้วรอบหนึ่ง โอเค
ペンタキル。
งั้นไม่คินะครับที่ธรรมดาคิ โอ้ไม่ได้เล่น Silvia นาน สวัสดีคุณลิโตะเงี้ยวเงี้ยว สวัสดีแชทไปก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ดูแชท
え、私勝ったの？や
ไม่น่าเชื่อจะได้ Silvia ไดอารี่เช่นกัน เนี่ยเขาค่าแค่11ไงเขาผมเลยได้เปรียบ ที่จริงผมจะเอาอาหารจากคุณบูวดี้นะแต่กลัว โดนซ้อนก็เลยรีบๆกดไปก่อน สวัสดีคุณลิโตะเงี้ยวเงี้ยว ผมจะบอกผมเจอห้องน้ำแบบหนึ่ง ได้แต้มกลับมาเยอะเลยเว้ย แต่แป๊บนึงนะแต้มมาเยอะห้องน้ำก่อน เงี้ยวมีอะไรเหรอเงี้ยวคุณลิโตะเงี้ยว